และในโอกาสนี้จะได้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ จะได้เป็นผู้ทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล โดยความเคารพขอเรียนเชิญท่านพลอากาศตรีพงษ์สมิทธิ์สุขรวย ท่านผู้ชำนาญการกองทัพอากาศ จะได้ให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตร มหาบังสุกุลณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านครับ และบัดนี้ด้วยความเคารพขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร จะได้โปรดเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการพิจารณาพระไตรมหาบังสุกุล เชิญทุกท่านได้โปรดประนมมือขึ้นโดยพร้อมกันนะครับ บัดนี้ตั้งจิตอยู่ในอาการอันสำรวมเชิญท่านได้โปรดยืนขึ้นพร้อมกันณโอกาสนี้เลยครับ ถือโอกาสเป็นการยืนสงบนิ่งไว้อาลัย น้อมส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่ท่านพระครูโสภณสารคุณ บุญมาตโมนุโทสู่สัมปรายภพ บัดนี้ทุกท่านได้ยืนประนมมือขึ้นอยู่ในอาการอันสงบ ตั้งจิตอยู่ในอาการอันสำรวมน้อมส่งดวงวิญญาณหลวงปู่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีจะได้โปรดเมตตาพิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลเป็นลำดับต่อไป และลำดับต่อจากนั้นท่านประธานในพิธี ท่านพลอากาศตรีพงษ์สมิทธิ์สุขรวยผู้ชำนาญการกองทัพอากาศ จะได้เป็นประธานในการจุดไฟในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ หลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีจะได้วางช่อไม้จันทน์ประธานสมเด็จพระสังฆราชนะครับ กล่าวกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคมผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะภาค 7เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เชิญพระขอบพระคุณท่านพลอากาศตรีพงษ์สมิทธิ์สุขรวยท่านผู้ชำนาญการกองทัพอากาศท่านประธานในพิธีด้วยความเคารพอันได้ให้เกียรติเป็นประธานในการประกอบพิธีการทอดพระไตรมหาบังสุกุลและการพระราชทานเพลิงศพเป็นที่เรียบร้อยท่านจะกลับเข้าสู่ที่นั่งรับรองในมณฑลพิธีและเชิญทุกท่านได้โปรดนั่งลงพร้อมกันได้ณโอกาสนี้เชิญท่านได้โปรดนั่งลงได้ครับ ครับเชิญทุกท่านนั่งลงเลยนะครับขอบพระคุณครับ วันนี้นิมนต์พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปได้เมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทน์ ด้านบนจิตกาธาน วันนี้ปราสาทพญานกหัสดีลิง อ่านว่านกนี้มีเพศเพียงดังช้าง มีหางเป็นหงส์ขนลายเป็นจรงแวววับรุจิราเป็นนกใหญ่ต่างบนหลังปราสาทพญานกหัสดีลิงปราสาททรงพม่าอันงามวิลาสจึงได้ตั้งไว้ในท่ามกลางมณฑลพิธีตามอริยประเพณีอันมีมาแต่เดิมนะครับ
วันนี้
ครับวันนี
เดี๋ยว้เรียนเชิญคุณนิชภาสุขรวยภริยาท่านผู้ชำนาญการกองทัพอากาศ
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณนิชภาสุขรวยภริยาท่านผู้ชำนาญการกองทัพอากาศ
ตั้งแถวหนึ่งแถว
ตั้งแถวหนึ่งแถว
เชิญท่านเสน่ห์สายเย็นใจด้วยความเคารพท่านจึงรักท่านจะตั้งหนึ่งแถว
เชิญท่านเสน่ห์สายเย็นใจด้วยความเคารพท่านจึงรักท่านจะตั้งหนึ่งแถว
ท่านสสสุรพงษ์เกียรติชัยพรนะครับ
ท่านสสสุรพงษ์เกียรติชัยพรนะครับ
ของข้าราชการตั้งสองแถวเชิญคุณป้าสุวรัตน์รัชตะดำรงรัตน์
ของข้าราชการตั้งสองแถวเชิญคุณป้าสุวรัตน์รัชตะดำรงรัตน์
กับ คุณชยานิตตั้งต่อเลยนะครับ
กับ คุณชยานิตั้งต่อเลยนะครับ
นี่เป็นเจ้าภาพก่อน
นี่เป็นเจ้าภาพก่อน
จากนั้นต่อแถวครับเรียนเชิญข้าราชการผู้แต่งกายชุดปกติขาวลุกครับ
จากนั้นต่อแถวครับเรียนเชิญข้าราชการผู้แต่งกายชุดปกติขาวลุกครับ
ต่อแถวของเจ้าภาพเลย
ต่อแถวของเจ้าภาพเลย
นะครับที่แต่งกายชุดปกติขาวไว้ทุกก่อนนะครับ
นะครับที่แต่งกายชุดปกติขาวไว้ทุกก่อนนะครับ
ขอชุดปกติขาวก่อน
ขอชุดปกติขาวก่อน
ต่อจากชุดปกติขาวขอเป็นข้าราชการสีกากีนะครับ
ต่อจากชุดปกติขาวขอเป็นข้าราชการสีกากีนะครับ
สาธุชนนั่งอยู่ที่เดิมก่อนขอเป็นแถวครับด้วยความเรียบร้อย
สาธุชนยังนั่งอยู่ที่เดิมก่อนขอเป็นแถวครับด้วยความเรียบร้อย
ให้ท่านนิชภาหนึ่งแถว
ให้ ท่านนิชภาหนึ่งแถว
ท่านเสน่ห์ท่านจุลีรัตน์แล้วก็ท่านสสสุรพงศ์นะครับจะได้ตั้งแถวนำพระองค์
ท่านเสน่ห์ท่านจุรีรัตน์แล้วก็ท่านสสสุรพงศ์นะครับจะได้ตั้งแถวน ต้องดอยคำพร้อมด้วยฮักตลับและคณะก็จะตั้งนำตอนนี้ให้เป็นเจ้าภาพก่อน ตอนนี้ถือว่าท่านเจ้าภาพได้ตั้งเรียบร้อยด้วยความเคารพเรียนเชิญเลยนะครับ ข้าราชการกากีตั้งต่อชุดปกติขาวนะครับ พิธีการประชุมเพลิงจริง จะเริ่มในเวลาประมาณ6 โมงเย็น ดังนั้นเราจะพร้อมกัน6 โมงแลงนะครับเนอะ สาธุชน6 โมงแลงเจอกันนี่พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์6 โมงแลงนะครับนำเรียนถวายเวลา6 โมงแลงนิมนต์นะครับเนอะ ตี6 โมงแลงนี่เป็นพ่อหนางาจะมาห้ามประสาท7 โมงจะเทศธรรมคงจะประมาณ8 โมงหรือ2 ทุ่มจะได้นะครับจุดไฟใส่ประภาพประชุมเพลิงต่อไปนะครับเนอะ
ที่ต้นวันนี้งานออกไปไหนเนี่ยวะ ฮะนี่เหรอ มาได้เลย ครับ วันนี้พอดีท่านได้รับที่มาจากกรุงเทพขออนุญาตยอด
พิธีการประชุมเพลิงจริง จะเริ่มในเวลาประมาณ6 โมงเย็น ดังนั้นเราจะพร้อมกัน6 โมงแลงนะครับเนอะ สาธุชน6 โมงแลงเจอกันนี่พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์6 โมงแลงนะครับนำเรียนถวายเวลา6 โมงแลงนิมนต์นะครับเนอะ ตี6 โมงแลงนี่เป็นพ่อหนางาจะมาห้ามประสาท7 โมงจะเทศธรรม คงจะประมาณ8 โมงหรือ2 ทุ่มจะได้นะครับจุดไฟใส่ประภาพประชุมเพลิงต่อไปนะครับเนอะพิธีการประชุมเพลิงจริง
ที่ต้นวันนี้งานออกไปไหนเนี่ยวะ ฮะนี่เหรอ มาฟังได้เลย ครับ วันนี้พอดีท่านได้รับที่มาจากกรุงเทพขออนุญาต
จะเริ่มในเวลาประมาณ6 โมงเย็น ดังนั้นเราจะพร้อมกัน6 โมงแลงนะครับเนอะ สาธุชน6 โมงแลงเจอกันนี่พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์6 โมงแลงนะครับนำเรียนถวายเวลา6 โมงแลงนิมนต์นะครับเนอะ ตี6 โมงแลงนี่เป็นพ่อหนางาจะมาห้ามประสาท7 โมงจะเทศธรรมคงจะประมาณ8 โมงหรือ2 ทุ่มจะได้นะครับจุดไฟใส่ประภาพประชุมเพลิงต่อไปนะครับเนอะ
ทหารนะครับสหคือเจ้าบ้านสภาเอาวางข้างล่างเลยนะครับเด้อ สภาวางข้างล่างเลยนะครับไม่ต้องขึ้นแล้วนะครับสาธุชนวางที่โต๊ะข้างล่างเลย คณะสหกั้นเลยนะครับเด้อเพราะว่าสภาวางข้างล่างนะครับ คณะสหคณะทนายทหารกั้นเลย สาธุชนวางข้างล่างนะครับวางข้างล่าง วางข้างล่างเลยสหกั้นเลยครับ กั้นเลยสภาจะวางข้างล่างเลยนะครับ พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยเชิญครับพี่น้อย
เก็บของแล้ว เก็บของนะ ก็มีไหน เอาไปแล้ว คนแม่วางเขาช่วยกันทำอยู่แล้วไง เป็นวัฒนธรรมของเขา